โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมมากับกิจกรรมใหม่นะครับผมสายตาพิฆาตนะครับผมเป็นตาไฟนั่นเองนะครับทุกคน ระยะเวลาตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็ มาช่วงเย็นอีกแล้ว <laughs> อาจจะทำคลิปช้าหน่อยนะครับทุกคนนะช่วงนี้แต่ก็ ยังทำอยู่ไม่หายไปนะครับผมนะเดี๋ยวผมมาดูกิจกรรมก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะครับช่วงนี้ผมติด งานข้างนอกนะครับผมงานข้างนอกก็งานดัน สี่ วี สี่ ของผมนั่นแหละผมรับดัน สี่ วี สี่ อยู่นะครับทุกคน ก็อันแรกก็เป็นตาไฟนะครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับตาไฟตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตาไฟตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเหมือนกันอันนี้ผมคุ้นๆว่าเหมือนเคยมาตั้งแบบนานมากๆแล้วก่อนตาบูย่าอีกมั้งอันนี้ ก็ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องมันน่าจะมาแยกกันใช่ไหม ผมจะซื้อไปอย่างละเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช้โทเค็นใช่ไหมอ่ะ อันนี้ไม่ไม่น่ามีการันตีใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมีส่วนลดอันไหนบ้างเอ่ย เดี๋ยวผมจะลองกล่องละพันเพชรก่อนละกันนะครับ ทำไมไม่บอกกี่เพชรอ่ะ อ๋อนี่เหรอหกร้อยห้าสิบ นี่ไงพันเพชรใช่ไหม สี่สิบกล่องเหรอวะไม่มีการันตีเนาะคนดู ไปผมจะลองสี่สิบกล่อง ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็เจ็ดสิบจริงๆมันก็น่าจะออกแล้วนะแต่ผมเดี๋ยวมันมีอะไรแลกไหมวะ กล่องนี้มันคือกล่องอะไร ผมว่าสี่สิบกล่องเนี่ยมันโทเค็นมีตั้งสิบ สี่สิบกล่องผมว่าไม่น่าถึงละ เดี๋ยวผมดูส่วนลดก่อนเอาสัก เอาสักห้าร้อยเพชรก็พอแหละ ผมว่าน่าจะไม่เกินหรอกมั้งสามสิบ หรือเปล่าวะ เจ็ดสิบเลยนะเอาไปเถอะพันเพชรเนาะคนดู คงไม่เปลืองขนาดนั้นหรอกเผื่อคนดูสนุกไปด้วย ไปอย่างละห้าอันนี้ได้ห้าสิบกล่องเหรออันนึงยี่สิบเพชรเดี๋ยวผมดูให้ก่อน ลืมดูราคาให้คนดูช่วงนี้ผมแบบมากง่ายมากทำคลิปมากง่ายเกินไม่เอาไม่เอา อันนี้ยี่สิบเพชรนะไอ้กล่องตาสีน้ำเงินอ่ะยี่สิบเพชรนะครับอันนี้ยี่สิบห้าเพชร มา ผมจะขออนุญาตมาเปิดในร้านค้าเลยกันถ้าอันนี้ไม่ได้ผมก็ขอซื้อแล้วก็เปิดเลยนะคนดู ผมเอาตานี้ก่อนแล้วกัน ไป เอาเอาหนึ่งกล่องไปก่อนให้มันแบบไม่เศษนะครับทุกคนไป สอง เนาะไปไหนแล้วทีเนี้ย มาอันแรกสาม เป้ง ไม่ออกนะ ต่อไปเจ็ด มันเป็นศูนย์นะ เป้ง อุ้ยได้ยี่สิบสองเลยนะเจ็ดมาได้ยี่สิบสองอันเลย มา แล้วก็สิบมาสิบเลย เป้งได้มายี่สิบเอ็ด ตอนนี้ มันดูโทเค็นไม่ได้เหรอวะ อาจจะเหมือนลีลานิดนึงผมอยากให้ลุ้นเฉยๆคนดูจริงๆมันจะสุ่มเป้งเป้งเป้งไปเลยก็ได้แต่นี่มันได้ลุ้นดี เอ้าอยู่ไหนล่ะ อืมมันยุ่งยากจังวะ เอ้าแล้วไม่มีให้แลก เอ้า ทำไมตอนนั้นมันมีก็ให้กดคำว่าแลกอยู่วะ ว่าผม ปวดหัว สี่สิบมีสี่แล้วไม่มีสี่สิบขาดอีก ยี่สิบขาดอีกยี่สิบเอ็ด โทเค็นคนดู โอ้ยลีลาจังวะไอ้นี่มันลีลาเนาะคนดูยี่สิบเอ็ดมาผมเปิดยี่สิบเอ็ดกล่อง เป้งมาได้สี่สิบละ ได้สี่สิบแล้วผมโซ้ยหมดเลย โอ้ได้โทเค็นล้วนๆเออว่ะมันเป็นกล่องโทเค็นนี่ว่ะ มันก็มีแต่โทเค็นเออผมลืมมา <laughs> มันก็ได้แต่โทเค็นนะคนดูผมลืมเลย มีแค่โทเค็นนี่หว่าใช่ไหมอันเนี้ยเออมันมีแค่โทเค็น โอ้ไม่ดูอีกแล้วได้มาร้อยสิบสองโทเค็นเลยคนดู ตกลงแล้วก็อีกอันนี้ห้ากล่องผมก็เอาหมดเลยแล้วกันเอาไม่ถึง สี่สิบสองใช่ไหม เปิดเลยอันนี้มันมีอะไรเว้ยเราได้กล่องอ๋อได้ตานี่มาด้วยคุ้ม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  ผมซื้อไปห้าสิบกล่องนะคนดู ผมซื้อไปห้าสิบกล่องอะหนึ่งพันเพชรอันนี้ผมก็หมดไปหนึ่งเก้าร้อยเพชรเองอันเนี้ยมามาดูตานี้กันไม่มีการันตีด้วย ไม่มีการันตีด้วยนะครับมาสี่สิบกล่องนะครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณเก้าร้อยเพชรก็สูตรเดิมสาม เจ็ด เจ็ด ได้กินเกลือป่ะกล่องนี้ได้กินเกลือแบบ กินเกลือตุตุ รู้สึกว่าเกลือมันตุตุนะแล้วก็สอง ว่าทำไมได้มาอันเดียววะเปิดไปสองได้มาอันเดียวหรอ แล้วก็สิบเอ็ด สูตรเยอะมาก โอ้ได้กลิ่นตุตุแล้วว่ะกลิ่นตุตุจัด เป้ง มาดิ อุ๊ยขอโทษเสียงดัง เป็นไงล่ะ เป็นไง มันต้องอย่างนี้เกม very good มาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกัน มาดิแล้วหมดไปแค่ประมาณไม่เกิน สองพัน เพชรได้มาสองอันเลย เอาชุดออก โอ้โหตาแบบ ตาแบบโคตรเวอร์โคตรเท่แบบ the best อะ the best จริงดูดิ ผมปักดาวไว้ก่อนแล้วก็ ผมชอบใส่ตาไฟอะคนดู เพราะเวลา stream มันมีคนดูชอบตาไฟไงผมก็เลยแบบชอบใส่ตาไฟอุ้ยอันนี้ก็เท่นะคนดูใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งสองอันเลยนะ มาเดี๋ยวใส่ตัวผู้หญิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวใส่น้องผู้หญิงให้ดู อ่ะเดี๋ยวเอาหน้ากากไฟนี่แหละเพราะผมไม่ค่อยมีหน้ากากอันอื่นอะ ไม่ค่อยเดี๋ยวเอาใส่แว่นให้ก่อนแล้วกันมันจะได้เห็นตาชัดๆหรอกค่อยใส่หน้ากากไฟให้ดู โห ดูนี่ล่ะโอ้โหตัวผู้หญิงโคตรเท่ โคตรเฟี้ยว ชอบมาก ชอบทั้งสองตาเลย สกอร์เปียนเหรออ่านว่าไงวะอ่านว่าจังไงอ่านว่ายังไงวะคนดู เฮ้ยเท่มาเดี๋ยวผมใส่กับหน้ากากไฟให้ดูกัน โอ้โห ออฟก็อดออฟเยียเกิน โอ้โห ใส่นี่ล่ะโอ้โห โอ้สวยสวยจริงตาสวยมาก สวยแบบมากเวอร์เดี๋ยวผมใส่กับเทียบกับตาบูย่าให้นะคนดูถามว่าตาบูย่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้แต่ก่อนคืออะไรก็คือมันเปลี่ยนสีได้แต่ความเท่ผมว่าตาพวกนี้มันเท่กว่านะเว้ย มันเฟี้ยวดีอ่ะ เนี่ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มันน้อยเว้ยดูอันเนี้ย ดูดิ แต่ว่าข้อดีของบูย่าก็คือมันเปลี่ยนสีได้แบบนี้คนดูมันคุ้มอะเอาง่ายๆคือมันใส่แบบได้หลายรูปแบบเลยอันนี้เปลี่ยนไม่ได้แต่ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ โอ้แม่งเฟี้ยวจริงชอบชอบเลย The best เลย เป็นสตาร์ที่แบบ The best ได้เลย เดี๋ยวผมใส่กับหน้ากากไฟให้ดูด้วยผมลืม โอ้โห ไหนวะดูดิ มันแบบ ไอ้สายฟ้านี่เท่จริง โอเคก็น่าจะเท่านี้นะครับผมกิจกรรมก็มาสุ่มกันได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไม่มีการันตีเนาะทุกคนผมไม่เห็นแบบการันตีขึ้นมาเลยไอ้ สายตาเนี่ยเนี่ยน่าจะไม่มีการันตีเนาะเพราะมันไม่มีอะไรที่สามารถแลกได้เลยก็ออกน้อยก็ดีไปใครออกเยอะก็ พักก่อนค่อยไปสุ่มใหม่ก็ได้เด้อแต่ว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าของแต่ละอย่างมันค่อนข้างถูกมากเลย ใช่เดี๋ยวผมทำคลิปสุ่มอันนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนในอีกคลิปหนึ่งต่อไปนะครับไม่อยากทำรวมคลิป นะครับลูกซองแมงป่องนะเดี๋ยวผมมาสุ่มต่อนะครับผมเพราะผมผมหมดแล้วต้องมาสุ่มแล้ว <laughs> โอเคคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับผมทุกคนหมดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแล้วบ๊ายบายนะครับ